โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้นะครับสำหรับหลายๆคนนะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่เราเพิ่งเปิดทำการเดือนนี้เดือนแรกก็เป็นหลายๆคนก็อาจจะงงหน่อยว่าวันอาทิตย์มิกกี้ปกติไม่ค่อยไลฟ์สด เปลี่ยนเป็นเปิดวันปิดวันพุธแทนนะครับแล้วก็เปิดวันอาทิตย์สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ถึงเวลาส่งงานตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับก็คือไลฟ์สดส่งงานวันอาทิตย์นี่แหละนะครับเพราะว่าเราทำงานวันอาทิตย์แล้วก็ปิดวันพุธแทนนะครับกับวันนี้นะครับกับอีกหนึ่งครั้งที่รับช่วงเช้า9โมงเสร็จเมื่อเสร็จตอนบ่าย3เลยนะครับก็ใช้เวลาในการทำประมาณ6ชั่วโมงสำหรับโปรแกรมการเคลือบแก้วของร้านเราจะมีอยู่1ตัวที่สามารถเสร็จได้ภายในวันเดียวซึ่งเวลาจะไม่เยอะแต่ว่าตัว Mega Ceramic Pro ก็สามารถเสร็จได้แต่รถต้องเรียบร้อยนะครับจะสามารถทำงานเสร็จช่วงเช้าส่งช่วง 5-6 โมงได้เหมือนกันแต่ว่าต้องเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่ไม่มีริ้วรอยอย่างคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับรถที่ออกมา ช่วงหลังเมษาแป๊บเดียวนะครับซึ่งออกช่วงประมาณวันที่8วันที่9ลูกค้าบอกนะวันนี้วันที่17นะครับก็ ช่วงสงกรานต์เราปิดเนาะเราก็ไม่ได้รับรถเข้ามาแต่ว่าคันนี้ จองรถจองเคลือบแก้วก่อนที่เราจะปิดร้านและมาหลังที่สงกรานต์พอดีทำให้เราสามารถเคลียร์งานและคิวงานของคันนี้ได้เป๊ะๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Cross นะฮะเคลือบแก้วที่สามารถเสร็จได้ภายใน1วันก็คือ Alpha Pi Coat นะครับตัวนี้เป็นตัว 10H นะครับซึ่งจะบอกว่ามีความแข็งแรงมากๆแล้วก็อายุการใช้งานค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวผมขอเคลมไว้ที่2ปีเพราะว่า หลายๆคนที่ทำการเคลือบแก้วจากทางร้านเราไปเนี่ยจะบอกไว้เลยว่าใช้เกินทุกคนนะครับซึ่งการใช้เกินไม่มีผลเสียกับตัวรถนะยิ่งดีถ้าลูกค้าหรือว่าเจ้าของรถน่ะมีการ maintenance ต่อเนื่องและดูแลได้ดีมันไม่มีผลอะไรทั้งนั้นเพราะว่าตัวน้ำยาเนี่ยมันอยู่ในสีแล้วนะครับสีจะมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลยังพูดเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัว top เพราะน้ำยาในสมัยนี้นะครับในน้ำยาของ mega shield เนี่ยเป็นนาโนทั้งหมดมีโครงสร้างเป็นเซรามิกทุกตัวแล้วหรือหลายคนเรียกว่าเคลือบเซรามิกซึ่งร้านเราเคลือบเซรามิกทุกตัวครับโอเคนะสำหรับคันนี้นะอีกหนึ่งคันนะที่สามารถเสร็จได้ภายใน1วันผมขอกลับกล้องไปด้านหลังจะได้เห็นกันชัดๆนะฮะตอนนี้นะครับในส่วนของตัวห้องเนี่ยจะเปิดทั้งไฟสีเหลืองและไฟสีขาวไฟสีขาวเพื่อให้เห็นถึงริ้วนะครับว่ารถเนี่ยมีความเงางามนะครับตามริ้วลายของเขาแล้วก็ในส่วนของสีเหลืองเนี่ยเพื่อให้เห็นว่ารอยในการขัดเนี่ยรับรองว่าที่นี่จะไม่มีให้เห็นแน่นอนนะฮะเพราะว่าตอนนี้แสงข้างนอกมันไม่มีพระอาทิตย์นะครับเราจำเป็นต้องมาส่องข้างในเพื่อให้ส่งงานแบบจะๆนะครับจะๆชัดเจนนะครับการส่งไฟ กับสีเหลืองบนรถเนี่ยไม่ว่าจะสีใดก็ตามถ้ารถเรียบร้อยนะรับรองรถออกมาดีแน่นอนแล้วก็สวยงามมากๆขึ้นไปอีกนะครับคือแสงเนี่ยมันทำให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับแต่แสงเนี่ยถ้าสีเหลืองนี้แล้วขัดไม่สุดนะฮะหรือว่าเก็บ เขาเรียกว่าหมกเม็ดนะครับมันก็จะเห็นในภายภาคหน้าไม่ใช่ภายภาคหน้าภายภาคนี้แหละเห็นทันทีเลยนะครับแล้วก็น้ำยาตัวนี้นะครับ ได้ผ่านการอบอินฟราเรดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สวยงามที่ท่านเห็นนี่ Toyota Cross คันนี้เลยออกมาอย่างที่ท่านเห็น วันนี้นะครับสำหรับวันอาทิตย์ส่งรถ9โมงเช้านะฮะเรามารับรถตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งแล้วก็เนี่ยได้รับรถ9โมงเช้าลูกค้าส่งรถให้เรา9โมงเช้าผมส่งงานบ่าย3โมงนะครับก็คือ 15นาฬิกาใช้เวลาในการทำประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับก็ออกมาอย่างสวยงามอย่างตอนนี้นะครับ ออกมาได้สวยมากๆเลยโปรแกรม Alpha Pi Coat ทำอะไรบ้าง เรื่องของการเตรียมผิวทำให้อยู่แล้วนะฮะเรื่องของตัวเคลือบอะไรบ้าง ตัวสีตัวกระจก ตัวล้อแม็กนี่ล้อแม็ก เงาๆเลยนะฮะไฟหน้าและไฟท้ายนะครับสำหรับ Toyota Cross เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วกับร้านเราค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะนั้นนะฮะและแทบจะชำนาญแล้วนะฮะว่าร่องไหนริ้วไหนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสีของ Toyota ไม่ธรรมดาเป็นสีที่ดีอยู่แล้วนะครับ การเตรียมผิวนี่ก็ไม่ยากมากบอกเลยว่าไม่ยากมากสำหรับรถใหม่นะแต่ถ้าเป็นรถบางรุ่นนะครับ ก็จะดูแลยากหน่อย แลดูยากหน่อย แล้วแต่รุ่นครับ ไม่ต้องไปสนใจว่ารถของท่านนำมาเป็นรุ่นไหน เราจะเป็นคนจัดการทำให้รถของท่านเงาออกไปเอง อย่างที่ชื่อผมบอกนะครับมิกกี้เสกรถสวย แน่นอนว่าถึงมือมิกกี้แล้วยังไงรถต้องสวยแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ภาคภูมิใจมากๆครับ กับวันอาทิตย์อย่างนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเคลือบแก้วนะครับ หรือ detailing รถแนะนำว่าจองคิวเข้ามาก่อนนะเพราะว่าเปิดวันอาทิตย์นี้รับรองคนค่อนข้างแน่นนะครับ แต่ละงานก็ค่อนข้างจะ private ก็ไม่ใช่ private เนี่ยพิเศษ special ทุกอัน โอเคนะสำหรับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับ กลับมาดูหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วย แล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะฮะแล้วก็จองคิวกันเข้ามาทำแล้วก็มาตามนัดทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ใครที่อยากได้งานดีๆ มีเวลาให้นิดนึง หรือว่าจองคิวขึ้นมากันอย่างนี้หน่อยนะครับ เราก็จะทำให้ อย่างสวยเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาใกล้ส่งแล้วลูกค้าใกล้จะมาแล้ววันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชม กันไปก่อนกับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับรถ Toyota Cross นะครับคันนี้นะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Pi Coat นะครับวันนี้นี่นะสวยไหม สวัสดี